โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม Slam Underz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันใน 10 อันดับวัตถุดิบที่ผมไม่ชอบจากโทริโกะกันนะฮะ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เรามีของที่ชอบ มันก็ต้องมีของที่ไม่ชอบด้วย ควบคู่กันมาเป็นเรื่องธรรมดา วันนี้เรามาฟังกันดูซิว่า 10 อันดับที่ผมเอามาเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ผมไม่ชอบ ก็จะเรียงตั้งแต่ไม่ค่อยชอบนิดๆหน่อยๆจนกระทั่งไปถึงไม่ชอบมากนะฮะ โอเค เรามาเริ่มกันจากที่อันดับที่ 10 กันเลย นั่นก็คือ Troll Cheese นะฮะ ระดับความยาก 34 สูง 30 เซนติเมตร หนัก 2 กิโลกรัม ราคาก้อนละ 300,000 เยน มันก็ยังอุตส่าห์มีราคาได้นะ หาได้ที่กรูเม่คาสิโน อันนี้ผมพูดตามความจริงนะฮะ ตามปกติในชีวิตจริงอ่ะผมเป็นคนชอบทานชีสมาก รวมถึงบลูชีสด้วยไอ้บลูชีสเนี่ยมันอาจจะเรียกได้ว่ายังไงเดี๋ยวล่ะเหม็นหน่อยแต่ผมก็ชอบ แต่ไอเนี่ยมันก็เกินไปฮะ Troll Cheese เนี่ยมันเหม็นกว่าบลูชีสธรรมดาถึง 3,000 เท่า จนถึงขนาดทำให้ผู้ที่อยู่ใกล้มันเนี่ยหายใจไม่ออกนะฮะ และแม้ว่าเราจะฝืนทานเข้าไปได้เนี่ยมันก็จะมีฤทธิ์ที่จะส่งผลให้จมูกนะฮะไม่สามารถที่จะรับกลิ่นใดๆได้เลยไปในระยะเวลาหนึ่ง เอาง่ายๆคือมันทำให้จมูกด้านนะฮะ ทีนี้ก็จะเป็น อันดับที่ 9 มะนาวว้าวๆนะฮะหรือว่ามะนาวด้านชา ระดับความยาก 5 ความสูง 12 เซนติเมตรหนัก 200 กรัม ราคาลูกละ 6,000 เยน หาได้จากเขตร้อน มันเป็น มะนาวชนิดหนึ่งที่เติบโตมาจากต้นด้านชาฮะ มันเป็นต้นไม้ที่โตในเขตร้อน แล้วก็ต้องเป็นจุดที่ฟ้าผ่าลงมาบ่อยๆด้วย ต้นด้านชานะฮะจะทำหน้าที่เหมือนตัวเองเนี่ยเป็นสายล่อฟ้าให้ฟ้าผ่าลงมาใส่ต้น หลังจากนั้นนะฮะมันก็จะเกิดการชาร์จจากต้น แล้วก็ทำให้ออกลูกมะนาวออกมาได้ ถ้าหากไม่มีฟ้าผ่ามันก็จะไม่สามารถที่จะออกลูกมะนาวด้านชาออกมาได้นะฮะ ผู้ที่ทานมะนาวด้านชาเข้าไปเนี่ยจะโดนช็อตด้วยแรงไฟฟ้า 10,000 โวลต์ ดังนั้นตามปกติก็คือมันจะสร้างความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสแก่คนธรรมดาทั่วไปเป็นอย่างมากเลย เพราะว่ามันช็อตแรงมาก แต่สำหรับผู้ที่มีเซลล์กรูเม่แข็งแกร่งนะฮะ มันจะกระตุ้นการทำงานของหัวใจ แล้วก็ฟื้นฟูร่างกายได้ด้วย มันสามารถที่จะนำไปทำเป็นเมนูอื่นได้หลายอย่างด้วยเช่นกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเครปโดยการราดน้ำผึ้งของ Honey Dragon ลงไป หรือเอาไปทำเป็นน้ำอัดลมก็ได้นะฮะ มันจะมีรสไม่เปรี้ยวไม่ขมจนเกินไป แต่ถึงยังไงนะฮะ คนธรรมดาก็ทานยากอยู่ดี เพราะว่ามันช็อตแรงเหลือเกิน ก็เลยให้อันดับ 9 ไปเลยแล้วกัน ก็คือสำหรับคนที่มีเซลล์กลูเม่แข็งแกร่งเนี่ยก็คงแบบว่าจะทานแล้วรู้สึกสดชื่นแหละ แต่คนธรรมดามันไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะ อันดับที่ 8 Zebramen ข้อมูลทุกอย่างเป็นปริศนา Zebramen นี้นะฮะ ก็เรียกได้ว่ามันก็คือราเมงธรรมดานี่แหละ ถ้าหากมองจากภายนอกนะฮะ แต่ว่า ผลของมันก็คือ ถ้าหากว่าเราทาน 1 ชามนะฮะ จะมีค่าเท่าเรากับว่าเราทานราเมงธรรมดาไปแล้ว 500 ชาม มันจึงทำให้เราอิ่มง่ายมาก แม้จะทานไปเพียงแค่นิดเดียวนะฮะ ประเด็นก็คือถ้าหากมันจบแค่นั้นน่ะมันก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าหากว่าเราทานไม่หมดนะฮะ ซีบราเนี่ยจะส่งกระสุนเสียงมาเตือนผู้บริโภคว่า อย่าได้ใจให้มันมากนักนะเฟ้ยก็ถือว่าเป็นการข่มขู่ผู้บริโภคให้ทานต่ออย่างทรมานแสนสาหัสสากรรจ์นะเพราะผมไม่คิดว่าจะมีคนธรรมดาหน้าไหนมันจะสามารถทานราเมงชามนี้ได้หมดหรอกเพราะว่ามันมี เขาเรียกว่ามวลเท่ากับ500ชามมันจะไปหมดได้ยังไงฮะแต่บางทีไอ้ Zebramen เนี่ยมันอาจจะเป็นข่าวลือไม่มีจริงก็ได้นะฮะทีนี้ก็จะเป็น อันดับที่ 7 ถั่วเจ้าปัญหานะฮะข้อมูลทุกอย่างเป็นปริศนา มันมีรูปร่างเหมือนกับถั่วลันเตาทั่วไปนะฮะถ้าหากมองจากภายนอกแต่ถ้าหากว่ามองดีๆนะฮะเราจะเห็นว่ามันมีเปลือกหลายชั้นจนเกินไปจริงๆเราจะต้องเสียเวลาค่อยๆลอกมันออกทีละชั้นทีละชั้น กว่าจะได้กินเนี่ยบางทีก็อาจจะปาไปหลายชั่วโมงแล้วนะฮะซึ่งมันเป็นวัตถุดิบที่แค่คิดเนี่ยก็น่ารำคาญละ <laughs> ลองคิดภาพนะครับว่าเราลอกไปประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงเนี้ยแล้วก็ได้กินอยู่แค่ 4-5 เม็ดน่ะมันคุ้มไหมล่ะ ต่อมาก็จะเป็น วัตถุดิบที่ 6 Million Tomato ระดับความยาก 11 ความสูง 12 เซนติเมตรหนัก 80 กรัม ลูกละ 7,000 เยน สถานที่พบคัวริเมคาหากไอ้ถั่วเจ้าปัญหานั้นนะฮะมันยังง่ายไปสำหรับคุณแล้วก็ตรงนี้เลยฮะ Million Tomato เพราะว่านอกจากคุณจะต้องเสียเวลาลอกเปลือกบางๆของมันเนี่ยถึง 1,000 ชั้นแล้วนะฮะ ความบอบบางของมันเนี่ยก็มากเกินจนบางทีเราอาจจะเผลอบีบมันแตกคามือง่ายๆเลยกว่าจะได้กินไอ้เนี่ยจากการลอกเปลือกเนี่ยก็ว่ายากแล้วฮะพอจะกินเนี่ยมันแตกไปต่อหน้าต่อตาเนี่ยมันคงจะเป็นเรื่องที่โคตรหัวร้อนเลยนะฮะ <laughs> เสียเวลาลอกมันตั้ง 1,000 ชั้นแล้วไม่ได้กินอีกโอ้โหเป็นผมผมนี่ปรี๊ดแตกแน่นอน ทีนี้ก็จะเป็น อันดับที่ 5 กะละหล่ำ เอนาเมลข้อมูลทุกอย่างเป็นปริศนานะฮะแม้ว่ามองภายนอกเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนกะหล่ำทั่วไปนะฮะแต่ว่าความเป็นจริงแล้วมันคือกะหล่ำที่ใช้การเตรียมการยากมากๆเพราะว่าเราจำเป็นต้องหั่นให้ได้ความหนา 0.8 มิลลิเมตรตลอดการหั่น มากกว่านั้นไม่ได้น้อยกว่านั้นก็ไม่ได้ไม่งั้นแล้วก็ความสดของมันเนี่ยจะลดลงอย่างมากแล้วก็จะทำให้เกิดความเหนียวขึ้นมาถือว่าเป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่เรื่องมากสุดๆถ้าหากว่าคนเตรียมการนั้นหั่นไม่เก่งจริงนะฮะสำหรับกะหล่ำเอนาเมลอันนี้ ทีนี้ก็จะเป็น อันดับที่ 4 ต้นกระบองเพชรขอบคุณข้อมูลทุกอย่างเป็นปริศนานะฮะ มันไม่ใช่อาหารฮะแต่มันคือต้นกระบองเพชรที่จะยิงหนามออกมาใส่ผู้ที่แสดงท่าขอบคุณอาหารผิดเอาง่ายๆก็คือมันเป็นตัวเอาไว้ฝึกนั่นแหละฮะมันจึงไม่มีประโยชน์อะไรนอกจากเอาไว้ฝึกแถมถ้าหากพลาดเนี่ยคนธรรมดาก็มีสิทธิ์ที่จะโดนหนามกระบองเพชรเนี่ย ทิ่มตายได้เลย อันดับที่ 3 Nitro Cherry ระดับความยาก 30 สูง 10 เซนติเมตรหนัก 200 กรัมสถานที่พบไม่ทราบนะฮะราคา 50,000 เยน Nitro Cherry นั้นเป็นวัตถุดิบที่ต้องใช้ความใจเย็นในการเตรียมการเป็นอย่างมากเพราะว่ามันมีความเสี่ยงสูงหากมันได้รับแรงกระทบกระเทือนแค่นิดเดียวนะฮะมันก็จะระเบิดเลยและถ้าหากกินเข้าไปโดยที่เรา ไม่สามารถที่จะปรุงมันให้เสร็จได้ ก็คือทำให้มันไม่ระเบิดอ่ะผู้ที่ทานเข้าไปเนี่ยก็จะไม่ต่างอะไรจากทานระเบิดไดนาไมต์ที่ไประเบิดในตัว วิธีการเตรียมการก็คือเราจำเป็นต้องค่อยๆลอกเปลือกมันออก โดยต้องอาศัยในการทำที่รักษาอุณหภูมิไว้ได้ที่ 6 องศาพอดีตลอดเวลาเท่านั้นนะฮะ คือถ้ามันเลยไป 7 หรือว่าเลยลงมาเหลือ 5 อย่างนี้ก็ไม่ได้ ตูมแน่นอน <laughs> คือเป็นวัตถุดิบที่อันตรายแม้กระทั่งแบบผู้ที่เตรียมการเช่นกันนะฮะ มันคือลูกระเบิดดีๆเลยนี่แหละ ทีนี้ก็จะเป็น อันดับที่ 2 Poison Potato ระดับความยาก 73 สูง 30 เซนติเมตร หนัก 5 กิโลกรัม ราคาลูกละ 150,000 เยน มันก็ยังอุตส่าห์มีราคาแพงอีก หาได้จากใต้ดินโลกมนุษย์นะฮะ ลึกลงไป 30 เมตร Poison Potato เนี่ยคือหนึ่งในวัตถุดิบที่มีพิษร้ายแรงมากที่สุดในโลก มันมีพิษที่แรงยิ่งกว่าวานปักเป้า 20 เท่า พิษของมันก็คือโซลานินนะฮะ เป็นพิษที่มีอยู่จริงด้วย อยู่ในพืชวงมะเขือ เช่น มันฝรั่ง มะเขือเทศ มะเขือยาว เป็นต้น ผู้ได้รับสารเข้าไปเนี่ย จะเกิดความผิดปกติทางระบบทางเดินอาหาร และก็ระบบประสาท ทำให้คลื่นไส้ ท้องร่วงอาเจียน ปวดเกร็งกระเพาะ แสบคอ หัวใจเต้นผิดจังหวะ ปวดศีรษะ อาจจะเห็นภาพหลอน แล้วก็เสียประสาทสัมผัส แล้วก็เป็นอัมพาตนะฮะ ถ้าหากว่าเราได้รับสารพิษชนิดนี้เข้าไปในร่างกาย 3-6 มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักร่างกาย 1 กิโลกรัมนะฮะ เราก็จะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย แต่ Poison Potato ในโทริโกะนะฮะ มันไม่ใช่โซลานินธรรมดา มันคือนีโอโซลานินที่แรงกว่าโซลานินทั่วไปถึง 40,000 เท่า ดังนั้นแล้วผมคงไม่จำเป็นต้องพูดว่าถ้าหากว่ามันมีอยู่จริงเนี่ย โดนเข้าไปแค่จึ๋งเดียวเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะฮะ นอกเหนือจากนี้นะฮะ ความยากก็คือพิษมันน่ะล้างออกหมดยากมาก โซลานินปกติเนี่ยหากโดนกระตุ้นด้วยความร้อนแค่นิดหน่อยเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนรูปร่างหรือว่าคุณลักษณะไปแล้วนะฮะตลอดเวลาเลย มันจึงเป็นการยากมากที่เราจะสามารถที่จะล้างพิษออกไปจากมันฝรั่ง ไม่ว่าจะโคมัตสึนะฮะหรือว่าเซซึโนะเนี่ยไม่สามารถที่จะถอนพิษของมันออกมาได้หมดนะฮะมีเพียงคนเดียวที่เคยทำได้ก็คือโจอาเท่านั้น แต่มันกลับเป็นสิ่งที่เข้ากับเซลล์กลูเม่ของโทริโกะได้นะฮะแต่สำหรับคนอื่นเนี่ยคือทานไม่ได้แน่ๆโคโค่เองที่เป็นมนุษย์พิษยังบอกเลยว่าตนเนี่ยไม่สามารถทานได้แล้วการันตีว่าจะรอดนะ ทีนี้ก็จะเป็น อันดับที่ 1 แมลงตูดระดับความยากต่ำกว่า 1 ความยาว 60 เซนติเมตรหนัก 2.5 กิโลกรัม ราคาตัวละ 20,000 เยนในฐานะสัตว์เลี้ยงไม่ใช่อาหารนะฮะ อาศัยอยู่ในที่มืดชื้น มันคือแมลงที่มีรูปร่างเหมือนกับหนอนหน้าตาบ้องแบวนะฮะ ซึ่งน้องก็เกือบที่จะน่ารักอยู่แล้ว ถ้าไม่ติดที่ว่ามันดันมีตูด ตูดที่ไม่รู้ว่าจะมีมาเพื่ออะไรนะฮะตามปกติเนี่ยน้อนก็ไม่ใช่สัตว์ที่มีไว้กินอยู่แล้วแต่ไอ้พวกรสนิยมแปลกๆที่ชอบทานของแปลกอย่างเช่นตูดเนี่ยอย่างไอ้เบในสมาคมนักล่าอาหารเนี่ยที่มันโปรดปรานตูดเป็นอย่างมากเห็นตูดแล้วแบบมันหยุดไม่ได้ ทั้งๆที่แบบว่าจริงๆแล้วรสชาติของน้อนเนี่ยก็ไม่ได้อร่อยนะฮะ แต่เรื่องนั้นช่างมันเถอะเราย้อนกลับมาที่ตูดก่อนตูดนี่แหละที่ทำให้ผมเกลียดมากน้อนเนี่ยที่จริงควรจะเกิดมาน่ารักนะฮะ แต่ทำไมมันต้องมาพร้อมตูดด้วยถ้าตัดตูดออกไปเนี่ยน้อนเนี่ยจะไม่มาติดอันดับตั้งแต่แรกเลยนะฮะถือว่าเป็นภาพต้องคำสาปสำหรับผมเลยที่มองกี่ทีกี่ทีมันก็ขัดใจโชคดีแล้วละฮะที่น้อนเนี่ยออกมาแค่ฉากเดียวถ้าออกมามากกว่านั้นเนี่ยผมรับไม่ได้เพราะว่ามันจะมีแต่ตูดนะฮะ ก็ จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับ10อันดับวัตถุดิบที่ผมไม่ชอบในโทริโกะเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าหากว่ามีอะไรอยากจะคุยกับผมก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ไว้บ้างละกัน งั้นก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปกันแล้วกันสวัสดีครับผม